สวัสดีค่ะ เราจะมาคั้นน้ำอัญชันให้ดูกันนะคะ ซึ่งน้ำอัญชันที่คั้นมานั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปทำน้ำอัญชันเพื่อดื่ม หรือการนำสีที่ได้จากน้ำอัญชันไปเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหรือขนมค่ะ ขั้นแรก เรานำดอกอัญชันที่ล้างสะอาดแล้วมาบดให้ละเอียดโดยใช้วิธีการตำ หรือถ้าที่บ้านไหนมีเครื่องปั่น สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไปและคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำอัญชันที่ได้ไปกรอง โดยใช้ผ้าขาวบางเพื่อแยกกากอัญชันออกจากน้ำอัญชันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำอัญชันที่พร้อมจะนำไปเป็นส่วนประกอบในการทำขนมหรืออาหารแล้วค่ะ